Toyota Hilux VIGO 4 ประตูมือ 2 นะครับ ตัวยกสูง เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เป็นตัว 3.0 E PRERUNNER นะครับ รถปี 2008 นะ จะบรรทุกก็ได้ จะนั่งก็สบาย ภายในกว้างขวางพอสมควรนะครับ กระบะหลังเนี่ยมีฝาครอบมาให้ด้วย พร้อมใช้งานกันแดดกันฝนได้ดีเลย สะสมประสบการณ์วิ่งไปแล้วนะครับ 220,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ยังใช้งานได้อีกนานนะฮะ เปิดราคาไปที่ 359,000 บาท 359,000 บาท ราคานี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย แล้วผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเดือน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ จะตัดสดก็ได้ไม่แวดด้วยนะครับ หรือจะวางดาวก็แอดไลน์มาคุยกันก่อนนะครับ จะดาวเท่าไหร่จะผ่อนกี่งวดก็ว่ากันไป เดี๋ยวคำนวณ rate ผ่อนให้ใหม่นะฮะ ออกรถง่ายครับ เงื่อนไขไม่ซับซ้อนอะไรนะ ยิ่งลูกค้าเครดิตดี เอกสารครบ เช็คไฟแนนซ์ไม่เกิน 3 ชั่วโมงรู้เรื่องละนะ มาชมรถกันก่อน อยู่เส้นกาญจนาฝั่งบางแคนี่เอง โทรหาจ่าได้เลยนะ 097-298-9415 097-298-9415 หรือ 087-596-9346 มาชมรถกันก่อน ถ้าถูกใจค่อยว่ากัน เดี๋ยวให้กุ๊กไก่เนี่ยช่วยดูดีลพิเศษให้นะ มาคุยกันหน้างานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจ่าจัดให้